ซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาเป็นการเอา SUV กับซุปเปอร์คาร์เนี่ยมาผสมผสานกัน ใช่ แล้วชุดนี้มันจะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะ
นะ เป็นไฟเลี้ยว
เมื่อกี้เขาเปิดมันจะเป็นไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ชัดเจนดีประตูเป็นไฟฟ้าทั้ง
นี่นะ
4 บานนะครับสมมติเวลาจะเปิดทำนี้กึ๊บ
ครับ
มันก็จะเปิดขึ้นมาเอง Quick Control เนี่ย
ครับ
เราเปิดตรงนี้ก็ได้ กดปุ่มนี้ก็ได้
นี่ผมไม่ได้จับอะไรนะเปิดปิดได้ไหมฮะ
แล้วจะปิดก็กดนี้ปึ๊บ มันก็จะปิดมาให้เป็นระบบไฟฟ้านะ
นี่ ที่หน้าจอกลาง คนที่ชอบจอเนี่ยน่าจะอิ่มนะ
อืม
เพราะมี3จอ นะฮะเป็นหลังคากระจกอย่างนี้แต่ว่าเปิดไม่ได้นะคุณเต้ย
เปิดไม่ได้ครับตรงนี้จะเป็นปรับอุณหภูมิที่เบาะ
อ๋ออุณหภูมิเบาะ
จะมี 3 ระดับเป็นพัดลม
นะครับ
Zero Gravity ก็ลองกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะยกขึ้น นะครับแล้วก็จะเอน
ปรับ
แล้ว
นี่ปรับแบบวันทัชนะทีเดียว
ใช่ทีเดียว
หลังจากประสบความสำเร็จนะครับกับการนำรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV Deepal นะครับเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับรวมไปถึงในรถที่เรียกว่ามีหน้าตาน่ารักอย่างในตัวของลูมินล่าสุดนะครับทางบริษัทฉางอันออโต้เซาท์อีสต์เอเชียจำกัดนะครับก็เรียกว่าได้มีการจัดงานใหญ่ครับกับการเปิดตัว AVATR นะครับเป็นโมเดลล่าสุดมาจำหน่ายควบคู่ไปกับแบรนด์ฉางอันแล้วก็ Deepal ในประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ACAR News ออนไลน์นะครับในคลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับรถรุ่นนี้ครับ AVATR 11 หรือว่า 11 นะครับรถรุ่นนี้มีความน่าสนใจเพราะว่าเป็นรถรุ่นล่าสุดนะครับที่ทางฉางอันเขาเปิดแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น sub-brand ย่อยของเขาวันนี้ผมอยู่กับคุณเต้ยนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เลยมาช่วยกันรีวิวนะครับแล้วก็เรียกว่ามาทำความรู้จักจุดที่น่าสนใจของรถนะครับรวมถึงวันนี้ไฮไลท์ของรถรุ่นนี้คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการรวมถึงการเปิดราคาอย่างเป็นทางการของเขาด้วยนะครับผ่าน2รุ่นย่อยของฉางอันหรือว่าใน ชื่อย่อยของเขานะฮะก็คือ
AVATR 11
AVATR 11นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจมากๆครับ สำหรับรถ EV Premium คันนี้นะครับก็เกิดจากความร่วมมือของ3แบรนด์ใหญ่ครับ AVATR 11 นะครับหรือว่า AVATR 11เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาบนแพลตฟอร์ม EP1 จากความร่วมมือของ3แบรนด์สุดยอดนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นแบรนด์ชื่อดังจากประเทศจีนทั้งในส่วนของฉางอันออโตโมบิลนะครับผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในส่วนของ CATL นะครับผู้ผลิตแล้วก็ให้บริการแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรวมไปถึงในส่วนของหัวเว่ยที่เรียกว่าเป็นแบรนด์โทรศัพท์ชื่อดังจากประเทศจีนในส่วนของตัวถังนะครับความยาวของ AVATR 11 คันนี้นะครับอยู่ที่ 4,880 มิล ความกว้างอยู่ที่ 1,970 ส่วนความสูงอยู่ที่ 1,601 นะครับแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,975 มิลลิเมตรก็เรียกว่ามิติอยู่ใน รถที่ค่อนข้างมีความใหญ่ในตัวของรถนะครับเรียกว่ามีการดีไซน์ที่เรียกว่าผสมผสานครับทั้งในส่วนของเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระหว่างรถซุปเปอร์คาร์นะครับและก็รถ SUV ลงไปอันนี้เป็นคอนเซปต์ของเขานะครับก็จะเน้นความล้ำยุคนะครับทั้งในส่วนของดีไซน์ความทันสมัยความหรูหราที่เรียกว่าพรีเมียมตั้งแต่หน้าจรดท้ายรถเลยครับ
อันนี้ก็คือตัวรถโดยรวมของ AVATR 11 นะครับ ซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาบอกว่าเอาเป็นการเอา SUV กับซูเปอร์คาร์เนี่ยมาผสมผสานกันนะครับทำให้เกิดมาเป็นตัวรถ AVATR 11 ขึ้นมา
นะแล้วก็ที่เห็นชัดๆก็คือความเป็นเหมือนกับเป็นท้ายลาดของเขาอะเป็นคูเป้ท้ายลาดเป็นอเนกประสงค์เลยเป็นคูเป้ท้ายลาด
ใช่ คันนี้ถ้าขับไปบนถนนนะยังไงก็เด่นยังไงก็โดดเด่นแน่นอน
คุณอวยหรือเปล่า
ไม่อวยไม่อวยจริงจริงๆเขาใช้คำว่า
<laughs>
Premium SUV ใช่ไหมแต่ผมให้ยกระดับอีกว่าเป็น Luxury SUV ก็ได้ ถือว่าเป็น Luxury ได้เลยนะ
อันนี้ในมุมมองของคุณเอง
ใช่
นะครับจุดที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะอันนี้ คือโลโก้นะ
ใช่ใช่
แต่เป็นโลโก้ไม่ใช่โลโก้ของฉางอันนะ
เป็นโลโก้ของ
หลายคนตอนนี้อาจจะไล่รุ่นลำบากเรียกว่าเป็นการดีไซน์ โลโก้ของ sub brand ย่อยของฉางอันไฟก็มีความเป็นตัว
ใช่ใช่
C นะผมดูเป็นตัว C
อ่าฮะเป็น Daylight จะเป็น 2แถบแบบนี้
ใช่ไหมฮะในส่วนของไฟหน้า
ปึ๊บลงมาเป็นเหมือนบูมแรงแล้วก็ชุดไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ซึ่งจะเป็น
นะครับ
LED เต็มระบบ รวมอยู่ในโคมเดียวกันนะครับใช่แล้วชุดนี้มันจะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะ
ครับ นะ เป็นไฟเลี้ยว
เมื่อกี้เขาเปิดมันจะเป็นไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ชัดเจนดี
นี่มันอยู่ในชุดเดียวกันหมดนะฮะสังเกตดูนะตรงนี้นะเป็นตำแหน่งของกล้องนะ
ใช่ครับ กล้องเยอะมากคันนี้เดี๋ยวลองไปดูในสเปคละเอียดอีกทีว่ามีเท่าไหร่
ใช่ มันก็จะอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยนะเดี๋ยวมาไล่กันอีกทีแล้วก็น่าสนใจตรง เรียกว่าตรงชายล่างด้านนี้นะเพราะจริงๆแล้วรถไฟฟ้าคุณเต้ยอย่างที่ผมเห็นนะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้มันก็จะทึบๆหมดนะ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้มันก็เริ่มมีลูกเล่นเริ่มมีดีไซน์นะฮะ
รีดอากาศ
ให้เหมือนกับเป็นช่องระบายแล้วนะ
ใช่ใช่
ดีไซน์ของเขา นะแล้วก็มีตำแหน่งเรดาร์กล้องมา
ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องเหมือนกันนะตรง
เป็นกล้อง
กล้องนี้ก็กล้องเป็นเหมือนกล้องเป็น blind spot ด้วยแล้วก็เป็น เรดาร์กะระยะในการจอดด้วยนะครับประตูเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับสมมติเวลาจะเปิดทำงี้กึ๊บ
ไหนคุณเต้ยปิดประตูนะ ครับ
มันก็จะเปิดขึ้นมาเองซึ่งถ้ามีคนยืนอยู่มันจะหยุดให้
หยุดไหม
หยุดหยุดหยุดเนี่ยถ้าเราถอยออกมามันก็จะเปิดต่อนะครับเปิดได้กว้างเหมือนกันนะ องศากว้าง
แล้วก็น่าสนใจนะนี่พอดีอย่างที่คุณเต้ยมาขออนุญาตนะครับ กระจกนี่พอเปิดมามันก็จะ
เป็น frameless เป็น frameless
อย่างนี้นะ เป็น frameless นะฮะแต่มันก็จะมี ส่วนที่ไม่ได้ลงไปทั้งหมดอย่างนี้นะก็จะมีกรอบกระจกตรงนี้อยู่ก็
นี่เป็น frameless
เป็นดีไซน์เขาแหละนะครับ
ตรงนี้จะเป็นปุ่มรวมการปรับเบาะ นี่เข้าใจว่าเป็นปรับกระจกแต่ถ้าจะปิดประตูรถก็กดตัวนี้ได้เลยสมมติว่าเราอยู่นั่งในรถกดนี้ปุ๊บ ก็จะปิดให้เลยเป็นระบบไฟฟ้า
อ๋ออันนี้คือในมุมที่เรานั่งอยู่ภายในและอย่างที่เห็นนี่เรายืนกันนะก็จะได้เห็นมุมมองด้านข้างจะเห็นว่า ท้ายเขาก็ลาดนะ แล้วก็เป็นสไตล์แบบคูเป้แต่ก็จะไม่ได้ลาดเยอะนะคุณเต้ยไม่ได้โค้งแบบ ซะแบบเสียพื้นที่เขาเรียกว่าด้านหลังไปนะเฮดรูม
แล้วก็ trim รอบๆเนี่ยเขาใช้เป็นอลูมิเนียมตัดเพื่อให้ดูหรูหรามากขึ้นปกติหลังๆมันจะเป็นสปอร์ตจะเป็นสีดำแต่การที่ยังเลือกใช้แบบนี้ก็แสดงว่าเน้นความหรูหรา
แล้วก็ความหรูหราก็ยังอยู่ในส่วนของหลังคากระจกแบบนี้ซึ่งพอมาอยู่จากด้านนอกนี่ก็จะเห็นชัดเจนว่าเขาแบ่งเป็น
ใช่ เป็น2ตอน
2ตอนนะครับ
จะเป็น2แผ่นเหมือนคล้ายๆ Tesla Model 3 ก็คือจะมีคานอยู่ตรงกลางนะครับก็อาจจะช่วยในเรื่องของการบังแดดไม่ให้ร้อนเกินไปแต่ไม่มีม่านนะไม่มีม่านเหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตกแต่งนะนี่ล้อขนาด 22
22แล้วดูเบรกอะไรอะสีเหลืองไม่ใช่ เขาได้เป็นของเขาเอง
ก็มีโลโก้อยู่ตรงกลางด้วยนะครับตรงนี้ มันก็จะมี
AVATR มีโลโก้ AVATR อยู่ข้างๆ
และนี่ก็จะเว้าเข้าไปนะ shape ของรถเนี่ยดีไซน์ตรงส่วนประตูเนี่ยมันเว้าเข้าไปหลอกตาคล้ายๆเป็น skirt ในตัวฮะ
แล้วก็ความสูงเนี่ยจากพื้นถึงชายเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ไม่น่าจะติดลูกระนาดอะไรแน่นอน นะครับเพราะเขาเน้นความเป็นสปอร์ตมันก็เลยจะต้อง เตี้ยหน่อย
ใช่
นะครับแต่ว่าพอรับกับล้อที่ใหญ่มันก็ดูพอดีเต็มเลยไม่ได้ดูโล่งไม่ได้ดูโปร่งอะไรเดี๋ยวดูด้านท้าย
ดูด้านท้าย
เนี่ยผมว่าเด่นสุดเลย
เฮ้ยอันเนี้ย ถ้าหลายคนที่ดูสเปคจีนมานะ อาจจะ มาดูตรงนี้ก่อนเลยอะเพราะว่าสเปคจีนเขาบอกว่ามันมีความที่เรียกว่า ความเป็นรถซูเปอร์คาร์ที่มันอยู่ในตัว AVATR 11 หรือว่า AVATR 11 คันนี้เนี่ยก็คือไอ้สปอยเลอร์หลัง
ใช่เพราะชั้นจีนมันจะมีสปอยเลอร์ไฟฟ้า
แต่เนี้ยหรือว่าเขาซ่อนไว้เนี่ยคุณเต้ย
ไม่มี
ไม่มีนะ ไม่มีนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่หายไป
แต่ว่ามันก็ทำให้รถดูโดดเด่นนะผมมองท้ายมาอย่างเงี้ยมันคือ SUV ที่แบบมันไม่ใช่แฮชแบ็กที่แบบเปิดไปสูงอ่ะมันจะเป็นการซ่อนกระโปรงไว้ตรงนี้
ครับ
ซึ่งมันเหมือนกับรถเก๋งเลย เหมือนกับรถเก๋งที่ทำเป็น SUV อ่ะ
ครับ
นะครับนี่คือท้ายมัน
ไฟฟ้า
ที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีที่ชาร์จให้เก็บ
ครับ
แล้วก็มี ตัวขอบกันกระแทกให้อย่างดีนะครับ
รถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมียางอะไหล่มาให้เนาะ
ไม่มีครับไม่มีก็เป็นชุดปะยางฉุกเฉิน
เป็นชุดปะยาง
นะครับ แล้วก็ อีกอย่างที่เด่นก็คือ กระจก คุณคิดว่ามันจะมีปัญหาไหมในการขับรถ
คือดูพื้นที่ดิดูเทียบกับมือผมนะ
ซึ่งไม่มีเพราะว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งของกล้องหลังเห็นไหมครับเขาจะใช้กระจก มองถ้าจำไม่ผิดอะสเปคกระจกมองหลังอาจจะเป็นกล้องด้วยก็คือกล้องตัวนี้แหละที่ใช้ในการมองหลังแทนที่จะมองจากกระจกจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าใช้ไปใส่มันก็จะไม่มีการบดบังในด้านหลัง ก็ใช้กล้องช่วย
ไฟท้ายคือตัวนี้ซึ่งก็จะเป็นในลักษณะแบบ LED แล้วก็เส้นพาดยาวตั้งแต่ซ้ายจรดขวาแบบนี้นะ ก็ดีไซน์ค่อนข้างเล็ก
ตรงฝากระโปรงก็จะมีโลโก้
ครับ
โลโก้ตัวนี้แล้วก็ตัวอักษรคำว่า AVATR ฟอนต์เขาสวยนะผมชอบแล้วก็มีตัวเลขรุ่น 11 นะครับ
ตัวเลข
เขาต้องเรียกว่า 11 ใช่ไหม
11
11 ก็ได้
11ก็ได้
แต่อย่าเรียก 11 มันจะเหมือน7 ช่องชาร์จ
ช่องชาร์จ
จะอยู่ด้านซ้าย
มีดีไซน์นะ
ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเปิดด้วยไฟฟ้าแต่น่าจะต้องมี กุญแจหรือไม่ก็เปิด
นี่เปิดได้เลย นะครับ
เป็นสเปคไทยแล้วนะครับเป็น DC Combo CCS Combo 2 นะครับ ก็
อันนี้ก็เก๋
ชาร์จไว
ปกติส่วนใหญ่เท่าที่เราเห็นกันมันจะเปิดข้าง นะ
ใช่
เปิดขึ้นนี่รู้สึกผมจะเห็น
น้อยก็มีเทสลาก็เปิดแบบนี้
อ๋อเทสลาเปิดแบบนี้
สถาปัตยกรรม 800 โวลต์มาอีกแล้วคันนี้
800 โวลต์
ใช่ชาร์จไว
นี่เดี๋ยวเราไปพูดถึงสเปคกันนะครับ
น่าจะประมาณ200 กว่ากิโลวัตต์นะครับ
ปิดไฟฟ้าได้ นะก็แอบซ่อน detail รายละเอียดของในเรื่องการดีไซน์ไว้
โอเค
นะฮะก็โดยรวมสำหรับ ภายนอก
อืม
นะก็คุณเต้ยเขาบอกว้าวนะ เขาว้าวแล้วก็ดูหรูดูแพงนะสำหรับผมก็เรียกว่าเขาก็ซ่อนกิมมิครายละเอียดต่างๆ
ถูกต้อง
ไว้ค่อนข้างเยอะนะในตัวรถ แต่ก็ส่วนตัวผมแอบเสียดายไอ้สปอยเลอร์ไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็น
ใช่
ลายเซ็นของรถนะแต่ก็ไม่ว่ากัน
แต่ไม่ว่ากันไม่มีใครให้เลยรถจีนไม่มีใครให้เลยสปอยเลอร์ไฟฟ้าเขาตัดออกหมด
เดี๋ยว ใช่ นะเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ สัมผัสแรกของผมเลยนะคุณเต้ย
อือฮึ
นะฮะก็ต้องบอกว่ารถก็รู้สึกกระชับนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรแต่ feel ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่เป็นความอึดอัดนำอ่ะแต่ความรู้สึกคือได้
ใช่
feel ของความสปอร์ตเบาะคุณเต้ยกับเบาะผมเนี่ยก็ค่อนข้างแยกโซนกันชัดเจนนะ
อือฮึ
ฮะ cockpit เราก็ค่อนข้างแยกกันชัดเจนแล้วก็มีส่วนของการ ตำแหน่งการวางมืออะไรต่างๆที่ค่อนข้างถนัดผมขึ้นมาเนี่ยผมหา
ที่เปิดประตูไม่เจอ
ที่เปิดประตูไม่เจอมันอยู่ตรงนี้นะ
นู่นง่ายเป็นสัญลักษณ์แบบนั้นง่ายๆเลย
เนี่ยสัญลักษณ์นี้นะ
หรือว่าจริงๆนี่เราจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะคุณต้นเนี่ย
กด
Quick Control เนี่ย
ครับ
เราเปิดตรงนี้ก็ได้ กดปุ่มนี้ก็ได้
นี่ผมไม่ได้จับอะไรนะเปิดปิดได้ไหมฮะ
อ่า แล้วจะปิดก็กดนี้ปึ๊บ มันจะปิดมาให้เป็นระบบไฟฟ้านะ
นี่ ที่หน้าจอกลางตัวนี้ซึ่งในจอของรถคันนี้นะคนที่ชอบจอเนี่ยน่าจะอิ่มนะ
อืม
เพราะมี3จอ นะฮะมีจอทั้งหลังพวงมาลัยคนขับนะฮะ
มีจอนี้ มีจอกลาง
แล้วก็จอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าด้วย
ผู้โดยสารตอนหน้าน่าจะเป็นเรื่องของความบันเทิงล้วนๆเลย น่าจะแบบดูนู่นดูนี่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งตัวนี้ดีมากเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดจากสเปคจีนเลยนะสเปคจีนก็ให้มาแบบนี้เลย
ครับ ในส่วนของ layout คอนโซลเนี่ยผมสนใจตรงนี้เป็นพิเศษเลยคุณเต้ยนะฮะดีไซน์ของเขาเนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็น2ชั้นนะ
อืมมันเป็นลำโพงคุณต้น
เป็นลำโพง
ใช่เป็นลำโพงเป็นดีไซน์ของลำโพงเขาของ
อ๋อเป็นกรวยลำโพงด้วยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเก๋นะ
สวยมากใช่ใช่
นะฮะน่าสนใจมากนะครับ
เกียร์อยู่ขวามือนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวกับใบปัดน้ำฝนก็อยู่ซ้ายมือตรงนี้ช่องเก็บเปิดยังไง น่าจะตรงนี้ไหม อ๋อนี่โอ้โหมันซ่อนตรงนี้
นะฮะโอ้โห ซ่อนดีไซน์นะ
แล้วก็มีนี่ตัวนี้สามารถถอดได้ นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้มีฝาปิดให้เรียบร้อยมีช่องชาร์จผมเข้าใจว่าชาร์จได้ช่องเดียวคือช่องที่มีแอร์ระบายเนี่ยเพื่อไม่ให้มันร้อนเกินไป
นะฮะ
นะครับ แล้วก็พวงมาลัยผมเข้าใจว่าปรับระดับด้วยไฟฟ้านะ
ครับ
น่าจะมี memory ของคนขับด้วย นะครับที่ปรับเบาะคนขับก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงตำแหน่งนี้คล้ายๆกับรถเบนซ์เลย
ครับ
มีมอนิเตอร์คนขับอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้คล้ายๆดีพอก็อยู่ตำแหน่งนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็พวงมาลัย เป็น เขาเรียกว่าอะไรสามก้าน แต่ว่าเป็นไม่ใช่วงกลมนะครับ
ครับ
เป็นวงรีและมีท้ายตัดข้างล่าง นะครับ
ขนาดเขาเนี่ยถ้าเป็นยุคผมในยุคคุณเต้ยนะพวงมาลัยแบบนี้เหมือนพวงมาลัยแต่งโมโม่
โมโม่ใช่ไหม เอาโมโม่
นะฮะแล้วก็ฐานตัดด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับในส่วนของความหรูหราที่ให้เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดถึง
อ่า
Ambient Light ที่ให้มาเนี่ย256 สี
อือหือ
นะครับบรรยากาศในห้องโดยสารนี่เขาก็เน้น ความอบอุ่นนะครับดีไซน์ที่ดูหรูหราเป็นส่วนตัวอย่างที่บอกหลังคาเป็น panoramic นะครับเป็นหลังคากระจกอย่างนี้แต่ว่าเปิดไม่ได้นะคุณเต้ย
อือหือเปิดไม่ได้ครับ
นะครับ
ไม่มีม่านด้วย
ข้างหน้าเนี่ยคือจริงๆเขาแบ่งเป็น2ตอนนะแต่ข้างหน้าก็ยังแบ่งเขาเรียกว่าเป็นคานรับกระจกเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยคุณเต้ยนะ
ใช่
ครับนี่มีสัญญาณ SOS ตรงนี้แล้วก็ตรงไฟสามเหลี่ยมนะไฟผ่าหมากอย่างเงี้ยฮะฉุกเฉิน
นี่อยากให้ดูตรงที่บังแดดเนี่ยเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้
เขาซ่อน detail ไว้
นี่ตรงนี้ปรับอันนี้ได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถเลื่อนออกไปตรงนี้ได้นะ
นะครับ
เออ ก็ดีไซน์เก๋ดีเข้าท่าเข้าท่า
กระจก มองหลังก็เป็นกล้องด้วยเนื่องจากอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เราดูจากภายนอกนะ
อืม
ตัวกระจกเนี่ยก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเล็ก ก็จะมีกล้องตัวนี้มาช่วยด้วยนะครับ
กระจกมองหลังครับก็เป็นแบบกล้องด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับทำงานผ่านซอฟต์แวร์ของ Huawei มาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่สามารถทั้งเปิดปิดประตู ปิดหน้าต่าง รวมถึงระบบต่างๆ ภายในห้องโดยสาร รวมถึงสามารถอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องผ่านระบบ Over the Air นะครับ OTA เบาะนั่งโดยสารภายในรถนะครับ เป็นหนังนัปป้าทั้งคันนะครับ ก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการปรับไฟฟ้าได้ 14 ทิศทาง มีระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดติดมาให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือโหมดของเบาะนะครับที่เป็น Zero Gravity เพิ่มความสะดวกสบายสูงสุด พร้อมกับเครื่องเสียง Meridian นะครับ เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษ มีลำโพงรอบตัวรถเนี่ยถึง 25 ตำแหน่ง แล้วก็ให้กำลังขับสูงสุดถึง 2,016 วัตต์นะครับ
มานั่งอยู่ภายในห้องโดยสารผมกับคุณเต้ยนี่ก็เรียกว่าไซส์ก็เกินมาตรฐานชายไทยนะ
พอๆกันนะ 176
นั่งข้างหลังนี่ก็โอ้โหผมว่านั่งข้างหลังนี่แอบสบายนะคุณเต้ย
ตัวรองนั่งอาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ว่า
อืม
บวกกับไอ้ที่ตัวงุ้มข้างหลังเนี่ย
อืม
มันทำให้รู้สึกอยู่ในองศาที่แล้วเบาะนุ่มเบาะนุ่มใช้ได้เลยอ่ะนี่ตรงนี้ผมจะวางมือถือก็ได้นะไอ้ตรงตอนแรกผมก็งงว่าทำไมอ๋อหนึ่งเป็นมือจับได้สองเอาไว้วางมือถือ
อืม ที่ขวดนี่คุณเต้ยวาง นะฮะ
นะครับแล้วก็ไอ้ตรงช่องเนี้ยผมเข้าใจว่าเป็นซ็อกเก็ตสำหรับเผื่อติดอ c เซสซอรี่เสริมเช่นติด iPad เป็นจอหลังอยู่ตรงนี้
เป็นไปได้เป็นไปได้ในการที่จะติดตั้ง
นะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับอุณหภูมิที่เบาะ
อ๋ออุณหภูมิเบาะ
จะมี3 ระดับเป็นพัดลม
นะครับ ที่เปิดหน้าต่าง
ที่เปิดสวิตช์หน้าต่างก็เป็นอย่างนี้
สวิตช์ หน้าต่างเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า
สวนทางกัน
ปกติ
<laughs> ชอบสวนทางกันไม่รู้เป็นอะไร ก็คือ
แล้วก็มันจะนูนๆขึ้นมาอย่างนี้นะ
ถ้าดึงลงคือขึ้นถ้าดันไปข้างหน้าคือลงนะครับ
ครับ แล้วก็มีตำแหน่งช่องแอร์มาอยู่ตรงคอนโซล กลางตรงนี้นะฮะเป็นปรับ สามารถหมุนปรับมือได้เลยอย่างนี้
ตรงนี้ที่เท้าแขนนะครับจะมี ที่วางแก้วเป็นกลไกแบบนี้
ที่วางแก้ว นะตรงนี้เปิดได้
แล้วก็มีตรงนี้เสียดายมันไม่ได้เป็นที่ชาร์จไร้สายเป็นที่วางมือถือเฉย
เป็นที่วางมือถือ
วางได้แต่ไม่ได้ชาร์จนะครับแล้วก็เก็บของได้เล็กน้อย
เปิดได้ ครับ
นะครับ แต่ตำแหน่งที่เท้าแขนเนี่ยพอดีเลย
แล้วก็ตำแหน่งที่เปิดประตูด้านหลังเนี่ย
วางเงี้ย
เปิดตำแหน่งเปิดจาก
นี่ฮะตรงนี้
กดแช่ไป
กดทีเดียวครับกดจิ๊ก
พอกดทีเดียว
อย่างนี้ก็ออก
อ๋อเอาเวลาปิดก็กดได้ทีเดียว
ก็กดปึ๊บ
นะครับ
อาจจะต้องสอนญาติผู้ใหญ่หน่อยนะครับเวลาเปิด
ในการใช้
ส่วนตัวผมมองว่าไม่อึดอัดนะคือปกติเบาะ bucket seat อะถ้ามันสูงถ้ามันใหญ่อะคนที่นั่งหลังแล้วมองไปข้างหน้า
ครับ ครับ
มันจะรู้สึกอึดอัดแต่คันนี้ผมว่าเขายกระดับเบาะหลังขึ้นมาให้สูงกว่าตำแหน่งเบาะหน้าเล็กน้อย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าเนี่ยจะเห็นกระจก panoramic sunroof
อ่า
จะเห็นกระจกข้างหน้าแล้วก็เห็นกระจกข้างเนี่ยมันไม่รู้สึกอึดอัดเลยถ้าปกติถ้ามันแคบๆอ่ะมันจะเวียนหัวคนนั่งหลังแต่เนี้ยผมรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายดี
อืม อืม ตรงนี้นะคุณเต้ยนะพื้นที่
ใช่
วางเท้าด้านหลังของรถไฟฟ้า
พื้นสัมภาระเอ้ยไม่พื้นห้องโดยสารเรียบ
อืม
นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าเข้าใจว่าเขาเอาแบตขึ้นมา
อืม
นะครับ
นะก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับภายในของตัว AVATR 11 หรือว่าวันคันนี้ครับ
ให้ผ่าน
คุณเต้ยเป็นไงคันนี้สีก็จะดูแปลกๆตาหน่อยนะ
คันนี้ สีมันจะเป็น matte นะฮะเป็นสีด้านนะครับแล้วเบาะภายในก็จะไม่เหมือนคันที่เราดูเมื่อกี้
อ่า อืม
คันนี้จะเป็นสีครีมครีมหน่อย
ครับ
แล้วก็ตัดขอบเหลือง สวยเลยล่ะสวยเลยเป็น combination ที่ดีเลย
อืม นะ
นะครับ
คือสี matte อย่างที่คุณเต้ยบอกเนี่ยก็จะเป็นสีแบบเทาเทาด้านนะ
อืม
จอก็อลังการนะ
อืม
สามจอในรถเนี่ยก็เรียกว่า
ไม่มีใครให้อ่ะตอนนี้3จอในรถเนี่ยยังไม่มีใครให้
เมื่อกี้สีเทาว่าสวยแล้วนะนี่อีกสีหนึ่ง
สีน้ำตาลน้ำตาลแบบ brown coffee อะไรประมาณนั้นน่ะสีน้ำตาล
อ๋อนี่คือภายในนะครับแต่ว่าภายนอกก็จะเป็นสีขาว นะครับแล้วคุณเต้ยบอกว่าคันนี้นะเบาะเขาก็จะมีความพิเศษ
ใช่ จุดเด่นเขาเรียกว่า Zero Gravity นะครับ
ดูข้างภายในครับ
ทั้งคนขับทั้งคนนั่งเลยนะเป็นเบาะแบบ
อืม
Zero Gravity
ครับ
นะครับมันจะกดปุ่มเดียวแล้วก็สามารถเอนนอนยาวได้เลย
อ๋อ
เหมือนว่าเป็นตำแหน่งที่เรา นั่งรอการชาร์จแบต
ครับ
นะครับกดปุ่มเดียวมันจะมีที่ยืดขาออกมาด้วย
อืม
นะครับ จะปรับแบบ manual ก็ได้หรือกดที่จอปุ่มเดียวนี้ก็ได้นะครับ Zero Gravity ก็ลองกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะยกขึ้น นะครับแล้วก็จะเอน
อืม อืม
นะครับแล้วก็จะยืดขา
มีเอนได้ปรับ
เอนแล้ว
นี่ปรับแบบวันทัชนะทีเดียว
ใช่ทีเดียว
ครับ
แล้วตัวนี้ปื๊ดไปนี่
อันนี้คุณเต้ยนอนอยู่ผมจะปรับขึ้นให้คุณเต้ยนะ
คือตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่นอนสบายมากแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ว่าขับท่านี้นะ
อ่า อ่า
มันเป็นใช้ตอนจอด
อืม
ตอนที่เราชาร์จแบตแล้วเราอยากจะนอนพักผ่อนหรือจะนอนแคมปิ้งเนี่ย
อ่า
ทำแบบนี้ได้เลยนี่คือ Zero Gravity นะครับสุดยอด
เดี๋ยวผมลองปรับขึ้นนะ
กดปุ่มเดียว ปึ๊บก็จะกลับตำแหน่งเดิม
ปรับขึ้นมา
แจ๋วมากเลยแล้วเมนูเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ
อืม
เท่าที่ดูคร่าวๆนี่เมนูภาษาไทยเขียนถูกต้องนะสะกดถูกต้อง
อืม
ปึ๊บ แล้วตำแหน่งพวงมาลัยก็ปรับด้วยไฟฟ้า
ครับ
นะครับเวลาเราจะปรับพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีกดตรงนี้รูปโปรไฟล์นี้แล้วก็เลือกปุ่มนี้ปึ๊บ
ทั้งพวงมาลัย
แล้วก็ปรับด้านนี้ ปรับขึ้นปรับลงด้วยไฟฟ้านะครับเข้าออกไฟฟ้าหมด นะครับกระจกมองข้างก็เหมือนกัน กระจกมองข้างก็คล้ายๆเทสลาก็คือต้องใช้ปุ่มเนี้ย ปรับกระจกมองข้างนะครับแต่ว่าเราหาที่จอดรถปุ๊บกดปุ่มตัวเนี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว P ก็คือมันจะช่วยหาที่จอดแล้วก็ถอยหลังจอดเข้าซองให้กราฟิกบอกว่า real time เลยว่าตอนนี้เปิดจริงๆอยู่ตอนนี้รถกระจกอยู่อะไรเงี้ย นะครับ
AVATR 11นะครับหรือว่า AVATR 11 เนี่ยวางจำหน่ายในบ้านเราใน 2 รุ่นย่อยครับสเปคของทั้ง 2 รุ่นย่อยเนี่ยจะเหมือนกันในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนะฮะเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัววางอยู่คู่ล้อหลังกำลังสูงสุดของเขาอยู่ที่ 313 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตรความเร็ว top speed สูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรวมถึงมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมดครับก็คือ Eco Comfort Sport แล้วก็ Customize นะครับโดยในส่วนของตัว Standard Range นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ Titanium Lithium นะครับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ 800 โวลต์ความจุ 90.38 กิโลวัตต์นะครับระยะทางการขับขี่สูงสุดอยู่ที่ 575 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ส่วนในรุ่น Long Range นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ Titanium Lithium เช่นเดียวกันนะครับเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ 800 โวลต์ความจุอยู่ที่ 106.79 กิโลวัตต์ส่วนระยะทางการขับขี่สูงสุดจะอยู่ที่ 680 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับตามมาตรฐาน NEDC ครับในส่วนของช่วงล่างนะครับทั้ง 2 รุ่นย่อยของ AVATR 11 ด้านหน้าจะเป็นแบบปีกนกคู่นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นแบบอิสระ 5 ลิงก์นะครับ ฟังก์ชันการช่วยขับขี่นะครับ L2 Plus นะครับหรือว่า ASR ที่เป็นระบบการช่วยเหลือการขับขี่ในรถคันนี้นะครับก็มีความ เรื่องของระบบความปลอดภัยที่ถูกติดตั้งทั้งระบบของการช่วยเหลือการขับขี่นะครับ มีเรดาร์อัลตราโซนิก เรดาร์คลื่นมิลลิเมตรนะครับแล้วก็กล้อง HD ที่เรียกว่ารองรับฟังก์ชันต่างๆภายในรถทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเมื่อเปิดไฟเลี้ยว ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติรวมไปถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติจากระยะไกลนะครับ ส่วนความแตกต่างของทั้ง2รุ่นย่อยนะครับนอกจากระยะทางต่อการวิ่ง ในการชาร์จ1ครั้งแล้วนะครับก็มีในส่วนของ ฟังก์ชันทั้ง2รุ่นย่อยเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยที่เหมือนกันเกือบทั้งหมดนะฮะจะต่างกันตรงที่รุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Standard เนี่ยล้ออลลอยจะเป็นขนาด 21 นิ้วแล้วก็จะมีของระบบช่วยปิดประตูแบบ Soft Close นะครับ ส่วนในรุ่น Long Range นะฮะก็จะมีล้ออลลอยขนาด 22 นิ้ว ในส่วนของตัวถังภายนอก AVATR 11 นะครับที่เปิดวางจำหน่ายในบ้านเรา ถ้าเป็นในรุ่น Standard Range นะครับจะมี 3 เฉดสีก็คือสีขาว สีเทา แล้วก็สีดำนะครับ ส่วนถ้าเป็นในรุ่น Long Range ก็จะมี 4 เฉดสีให้เลือกครับ มีสีเขียว สีขาว สีเทาด้าน แล้วก็สีดำ ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะมีแยกเป็นเกรด 2 สีนะครับ ก็คือมีสีดำแล้วก็ในส่วนของสีแดง ส่วนราคาครับ ราคาจำหน่ายใน 2 รุ่นย่อยสำหรับตัว Standard Range ราคาอยู่ที่ 2,099,000 และในตัว Long Range นะครับอยู่ที่ 2,299,000 ปิดท้ายสำหรับราคาจำหน่ายที่เปิดตัวทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับ ทาง AVATR เองก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษเป็นส่วนลด 100,000 บาทนะครับ ที่จะทำให้ราคาของแต่ละรุ่นเนี่ยลดลงไปในตัว Standard Range เนี่ยราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 1,999,000 ส่วนในรุ่น Long Range นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 2,199,000 นะครับซึ่งทั้งหมดก็จะมาพร้อมแคมเปญพิเศษที่เรียกว่ามีทั้งในส่วนของที่ชาร์จ การบำรุงรักษา แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับจะมีเฉพาะสำหรับลูกค้า 200 ท่านแรกที่จอง และก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษที่จะมีถึงภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับ
และทั้งหมดก็คือความน่าสนใจของเรียกว่างานเปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเรานะครับ กับ CHANGAN ในโมเดลของ AVATR 11 ถือว่าน่าสนใจแล้วก็เปิดตัวได้แบบอลังการงานสร้างมากๆ คุณเต้ยมองเป็นไงบ้างในเรื่องของภาพรวมหลังจากทราบราคานะในเรื่องของดีไซน์เป็นไงบ้าง
อย่างที่ผมบอกว่าดีไซน์เขาล้ำเกินรถจีนไปเยอะนะครับ
ล้ำเกินรถจีนไปเยอะ
เขาเรียกว่าใช้คำว่า Luxury เลยก็ได้ไม่ต้องใช้คำว่าพรีเมียมหรอก
ครับ
นะครับไอ้ SUV ที่มาในคราบ sport car ในราคาที่แบบ จับต้องได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่ให้มาในห้องโดยสารเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับไม่มีแพ้ใครทุกอย่างเป็นไฟฟ้าล้วนๆนะครับแล้วก็วัสดุก็หรูหรา นะครับ
800 โวลต์ที่เป็นเทคโนโลยีแบตเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่ามาตอบโจทย์แหละสำหรับคนที่ต้องการใช้รถไฟฟ้าตอนนี้อย่างที่คุณเต้ยเคยบอกไว้
ใช่เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดราคาเนี้ยมันต้องให้สถาปัตยกรรม 800 โวลต์แล้วในการชาร์จ DC เข้าเร็วๆนะครับ0 ถึง 100 มันไม่ควรจะเกินครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ต้องให้เร็ว
สำหรับผมก็ในตัวรถโมเดลนี้นะก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ล้ำนะแล้วก็หรูนะครับในเรื่องของคู่แข่งเนี่ยก็น่าจะเป็น Tesla Model Y นะ
ใช่
ประมาณนั้นเพราะว่าดูแล้วเขาก็ยังไม่มีคู่เทียบชัดๆตรงๆนะครับถ้าเทียบกับราคาที่เปิดมาวันนี้นะก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ สำหรับผมแล้วมันก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่เรียกว่าถ้าใครที่ชื่นชอบรถไฟฟ้านะก่อนหน้านี้เนี่ยรถไฟฟ้าอาจจะเป็นรถที่อาจจะเป็นรถเน้นประหยัดเน้นในเรื่องของรักโลกต่างๆแต่ตอนนี้นะฮะณวินาทีนี้เนี่ยในบ้านเราเนี่ยการเปิดตัวรถในกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันไปเรื่องของความ luxury แล้ว
มากัน
เป็นเรื่องของความหรูแล้ว
ครบทุก segment แล้วอะตอนนี้
ใช่นะครับก็ฉะนั้นใครที่ชื่นชอบโจทย์นะฮะตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองเนี่ยในเรื่องของความหรูไม่อยากให้เหมือนใครบนท้องถนนนะครับแล้วก็อยากเป็น unique ค่อนข้าง unique หน่อยนะ CHANGAN ในตัวของ
AVATR 11 เก็บไว้ใน
AVATR 11
list ครับอย่าเพิ่งมองข้าม
ผมว่าอยู่ใน list นะฮะก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้นะฮะและทั้งหมดก็คือความน่าสนใจของเรื่องราววันนี้นะที่นำมาฝากกันสำหรับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับก็ฝากติดตามกันสำหรับ ใครๆที่ติดตามนะฮะสำหรับ ACAR NEWS ออนไลน์ในคลิปต่อๆไปนะในคลิปนี้ผมกับคุณเต้ยหมดเวลานะฮะต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ